สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง อ่า อะไรบางอย่างในฮอนนะคะ ก็คือที่ทุกคนเห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะคะ ผู้หญิงที่ใช้ชื่อ DJMintzaMiny นะคะ ซึ่งไม่มีแคนไม่มีสังกัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ลองไปดู normal กัน normal หนึ่งพันสี่สิบ นะคะ เราก็เล่นฮอนกับพี่เราปกตินั่นแหละนะคะ แล้วก็ตอนนั้นแมทที่เราเล่นกันมันประมาณตีสองครึ่ง ตีสองกว่าๆแล้ว แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ได้เล่นฮอนใช้ชื่อว่า DJMintzaMiny นะคะ แล้วก็ อ่า อยู่ดีๆนะก็พิมพ์ด่า พิมพ์ด่าว่าทีมควายยอมแพ้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวอันนี้จะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่านางพูดอะไรบ้าง แล้วนางก็พูดทำนองว่าเล่นอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะพันห้าวะ พวกเราก็งงเพราะว่าเฮ้ยเรากดกันมาสองคนก็ไม่ ไม่ ไม่มีใครต่ำกว่าพันห้านะคะ แล้วก็เราก็กดเข้าไปดูสถิติของทุกคนในห้องนะคะ ซึ่งไม่มีใครต่ำกว่าพันห้าเลย ยกเว้นนางคนเดียวนะคะ เรื่องด่าเนี่ยมันเฉยๆนะ เออ มันต้องเจอกันบ้างอะ มันต้องมีสักคนหนึ่งที่เกรียนถูกไหม แต่ว่านางเนี่ยแอบอ้างตนนะคะว่าเป็น DJ TalkTalk แล้วก็กำลังสตรีมฮอนอยู่ แล้วก็พูดจาทำนองว่าพูดคุยกับ user อะ เหมือนแบบเนี่ย user มันปัญญาอ่อนบ้าวะอะไรประมาณเนี้ย เออ นึกออกปะ คือพี่เราอะ ก็แบบพูดไป อันนี้คือพูดเลยนะว่าพี่เราอะไม่พูดคำหยาบ ณ ณ ณ ตอนนั้นนะ นางก็พูดประมาณว่าเรียกมอสที่อยู่ในห้อง TalkTalk เนี่ย เพื่อให้เข้ามาแบนคนในฮอนเว้ย คนที่แบบมาด่านางอะ คือเหมือนใครพูดไม่เข้าหูนางปั๊บนางจะสั่งแบนอย่างเดียว ใช้คำว่าสั่งแบนนะคะ ไม่ใช่แจ้งแบนนะคะ คือ คือนาง นางบอกว่านางมีสิทธิ์อะ แล้วก็แบบสั่งแบนคนอื่นได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พูดทำนองประมาณว่าเข้าใจคำว่าต้นสังกัดปะอะไรประมาณเนี้ย เออ ต้นสังกัดอะไรวะ มึงเป็น DJ TalkTalk แล้วคือแบบอะไรมึง มึง มึง มึงจะสั่งแบนเขาได้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังสงสัยกันอยู่ ถ้าใครรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลอง ลองเข้า เข้ามาบอกก็แล้วกันนะคะ เพื่อที่จะประดับความรู้อะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อ พอดีเนี่ย พึ่งอ่ะ ที่เล่นอยู่คือพึ่งก็ทนไม่ไหวกับคำพูดที่มันแบบหยาบคายอ่ะ คือ ถามจริงว่าถ้าเป็น ดีเจ TalkTalk อยู่แล้วแบบ ด่าคนหัวร้อนพูดจาหยาบคายอะไรแบบเนี้ย คือมันสามารถหรอ เออ อะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้เสร็จปั๊บ ตอนนั้นเราเล่น Archer ใช่ไหม นางก็ นางก็พูดมาประมาณว่า Archer อยากโดนอีกคนเหรอ อะไรประมาณนี้ ก็ยังงงอยู่นะว่ามีสิทธิ์อะไรมาแบน แล้วก็ พูดจาข่มขู่ด้วย เออ คือก็ยังงงอ่ะ พอนางแบบ มาแอบอ้างตนเองว่าเป็นดีเจอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนนะคะ ทั้งสี่คนกลับรุมด่านาง เสร็จปั๊บ นางก็แบบ นางก็แบบ อีพวกนี้มันปัญญาอ่อนนู่นนี่นั่น คือแบบเหมือนเถียงใครไม่ได้อะ เพราะว่าทุกคนรุมด่านางหมด นางก็เลยได้ทำการปิดไมค์ แล้วก็ พวกเราก็พยายามพิมพ์เพื่อที่จะตอบโต้กับเขา คือตอนที่เราก็ทนไม่ไหวแล้วเราก็กดไมค์พูดใช่ไหม แล้วมันก็พูดเหมือนประมาณว่า ไหนมึงเข้าทอล์กกูมาเลย กูอยากจะรู้หน้าตามึงเป็นยังไง อีเหี้ย อย่างงู้นอย่างนี้ คือแบบ มึงพวกมึงเข้าทอล์กกูมาเลย คือแล้ว หลังจากนั้น พวกเราก็เข้าไปหากันในทอล์กทอล์กเว้ย แล้วก็ไม่มีดีเจคนไหนอย่างที่บอกนะคะ stream อยู่เลย เพราะว่า คนที่ stream อยู่ตอนดึกๆเนี่ย ก็จะเป็นคนที่เขาแบบ เอ็ม เอ็ม อาร์ สูงๆอ่ะ ยังไม่จบ อามาดอน อามาดอนของเรานะคะ ก็พิมพ์ปั่นประสาทมันไปนะคะ แล้วมันก็ทำเหมือนแบบ อ่า พิมพ์ตัวหนังสือสีแดงมานะคะ แล้วก็ฝัด สามสี่ ที ห้าที หก ทีขึ้นมานะคะ รัวๆ อ่า สำหรับคำที่ นางไม่โอเคอ่ะ คือถ้านางไม่โอเคคำไหนนางก็จะพิมพ์ พิมพ์ตัวหนังสือสีแดงๆ คืองงมาก กูก็พิมพ์ได้ทำไม วันนี้นะคะ เราก็ได้เข้ามารีเพย์ ที่เราได้เล่นกันเมื่อวานตอนกลางคืนนะคะ ก็ จะอัดมาให้ดูว่า นางเล่นของนางยังไง ที่บอกว่าเมื่อไหร่จะพันห้านี่คือพูดถึงตัวเอง ด่าถึงด่าตัวเองเหรอ หรือว่ายังไง นะ ตามนั้นเลยค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
ครับโอเคเลยครับผม TalkTalk นะครับ ได้ครับผม TalkTalk จัดเลยฮะ
มึงเต็มหรือเปล่า
ต่อเลยครับผมต่อเลยครับ
มีมีบอกมี
แป๊บนึงมันค้าง
I told you ฟินถอยฟินมีแทง
ถอยอยู่แล้วถอยอยู่แล้วถอยอยู่แล้วอยู่แล้ว
อะไรนะใครเป็นดีเจ TalkTalk
ดีเจชื่อดีเจอะไรเดี๋ยวผมเข้าเดี๋ยวผมเข้าไปห้องเดี๋ยวผมเข้าไปห้องให้ ชื่ออะไรนะดีเจนะ
ต่อยเพื่อนตีดิพี่
อยู่ดีๆไม่ว่าชอบออกสื่อคนเรานะ
นี่ไงกูออกสื่อเนี่ย
ได้เลยครับจำดีเจ
เข้ามาดิ
เขาพูดคนเขาพูดกันดีๆ
พิมพ์ให้เต็มยศเลย
เอ่อจำดีเจนัท ได้ป่ะที่เป็นกระแส TalkTalk อะครับ คุณคุณอยากจะทำให้ TalkTalk ต้องแบบต้องเสียอีกเหรอผมถามผมถามทุกคนแม่งก็ชม TalkTalk เออคุยกันมาดีอะไรเงี้ย
คนละอย่าง
ไม่อยู่ดีคนเขา
ไม่ใช่อยู่ดีแบบ
คืออะไร
คือคุณคุณ ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวพึ่งพี่พูดเองคือคือคุณเข้าใจไหมครับ TalkTalk อะจริงๆ TalkTalk อะนะ TalkTalk อะเขาเป็นโปรแกรมดีเจคุยกันแล้วคุณจะทำยังไงมันแบบมาเสื่อมอีกเหรอคุณมาเอาแบบ คุณต้องเอาแบบ
เป็นดีเจแท็ก TalkTalk
เออแบบ
จะแจ้งแบนเขา
คือคือ คือคุณเป็นคนของแบบต่อหน้าต่อหน้าแบบผู้เล่น user นะคุณคุณต้องเข้าใจจุดนี้ไม่ใช่แบบเอา
คุณไม่เข้าใจคำว่าต้นสังกัดเหรอ คุณไม่เข้าใจ
คุณอยู่ต้นสังกัดของอะไรครับต้นสังกัดของอะไรครับสังกัดของอะไรครับผม บอกหน่อยครับห้องไหนครับ
หัวหน้าบอร์ด
ชื่ออะไรครับห้องห้องชื่ออะไรครับ
มึงไม่เข้าใจคำว่าต้นสังกัดเหรอ
อ่าต้นสังกัดของอะไรครับคุณคนอยู่คุณ คุณอยู่อะไรนะ
บล็อกบล็อกนะ user อะไรสาระคุยกับอีกคนปัญญาอ่อนนะ
อ่า
มันอ่าน
คุณอยู่สัง
ต้นสังกัด
กัดสังกัด สังกัดอะไรครับคุณอยู่สังกัดอะไรครับคุณอยู่สังกัดอะไรครับ
มันเต็มปะวะ
คือคุณอยู่คุณอยู่สังกัดอะไรคุณมาบอกมาสิไม่ใช่ว่าจะอ้าง
คืออะไรหรอ
เอองงคนก็เล่นอยู่ดี
จะมาแจ้งแบนคนนู้นคนนี้คืออะไร แล้วแบบมาด่าว่าเออเนี่ยทีมควายอย่างงู้นอย่างนี้คืออะไรหรอ พอพอแบบพอเขาสวนมั่งไม่พอใจจะแจ้ง
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ผมถามจริงอายุเท่าไหร่เนี่ย
Hey, one of your structures is under attack.
เอาไปรอดอัดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพาไปลงแบบไอ้นี่ให้ยูไลท์อ่ะเดี๋ยวจะได้รู้กัน จริงๆว่าผมก็ไม่อยากให้ทำ TalkTalk เสื่อมหรอกนะ
Destroyed a Hellborn tower.
ใช่ ตามนั้นแหละ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยกด วี ไอ พี ดี เจ TalkTalk ผมพูดจากปากเลย เพราะว่าเออมันเป็นเพื่อนแก้คุยเพื่อนเหงา แต่คุณทำอะไร คุณมาบอกเออทีมแม่งกากว่ะผมก็บอกอ้าวก็ดูฮีโร่สิครับพูดว่าผมพูดว่าดูฮีโร่สิครับดูฮีโร่สิครับฮีโร่มันสายนะเรา late เราก็ต้องฟาร์มจะออกไป gank อย่างนี้มันไม่ได้ gank อย่างนี้มันไม่ได้ผมก็พูดผมก็พูดปะล่ะ
เออ
เออแล้วแบบ
เพื่อนตามนั้นแหละ
เอ้ยเอ้ยกากกูเจอที่สุดมันกากของทีมโคตรกากเลยอะ
เออ
ผมก็ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้บอกมึงกูอะไรผมไม่ได้พูดใช่ปะล่ะ
เอาอัดวิดีโอลง YouTube เป็นไงว่า พวกอะไรดีเจอะไรที่ว่าดังๆจะแบนน่ะแค่นี้มา
เออผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เออพูดแค่เนี้ยแม่งก็โคตรเสียเลยนะเว้ย นี่ก็อาจแต่อัดตอนด่าไม่ทันแต่คือถ้ามีปัญหาเออก็ให้
เชโดเชโด
ได้
เชโดเข้าไป
มันดูย้อนได้
เข้าเข้าเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูท้องท้องห้องไหนอยากรู้เหมือนกัน คงจะแบนไอพีโอ ทำงานกระทรวงไอทีเหรอครับ
เป็นไปไม่ได้หรอกแบนไอพีไอพีอ่ะ
แบนไอพีผู้เล่นบอกให้กาลิน่าก็ไม่ไปถึงตึกเหมือนกัน
มึงแบนได้กูก็มีปัญญาปลอมไอพีกูเล่นนะกูเก่งพอจบไหมล่ะ
หรอจริงหรอจริงสาระสาระจริง
เอาดิเอาดิ กูเรียนไอทีมากูอะไรวะ ตามนั้นแหละจิมมี่เอ้ย
ปากดี
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
Silent but deadly.
อัดไว้ยังอัดไว้ยัง
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยช่วยหน่อยมีคนช่วยเลย ที่ไหนได้
อยากรู้เหมือนกัน
ก็นางเล่นไม่พูดแล้วอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะอัดทำไมเนี่ย แม่งตอนแรกตอนยังไม่อัดแม่งใส่ใหญ่โหจะแบนคนนู้นแบนคนนี้
ขอบใจฟิน
อาเชอร์เดี๋ยวโดนอีกคนนึงหรอ
เอามันเอามันเอามันรู้มันรู้มัน
Did you forget the safe word?
เป็นจังไหนล่ะเป็นจังไหนล่ะมาบ่ล่ะ
วนที่หดเนี่ยเพื่อนเพื่อน
สรุปห้องไหนคนเข้าไปดูยัง
โอ้จะเชื่อเหรอ
เห็นคุยกับยุทธทรง user ด้วย
ห้องไหนล่ะไหนล่ะผมจะได้เข้าไปเออกดกดส่งของขวัญให้ครับผม
แล้วมั้ง
เออมันปิดไมค์แล้วปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์เขาปิดไมค์ปิดไมค์เขาปิดไมค์
มันเล่นตัวอะไรวะเล่นตัวอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยว
มันเล่นตัวอะไรบูทแวกเหรอ
ได้เวลาออกอาละวาด
สังกัดก็โอ้ไม่ดังเหี้ยเลย
Smackdown Nemesis.
ดีเจสันดานนี้จริงๆไม่มีหรอกพูดจริง
รอดีรอดีผมแทงให้ดีกว่า
ระวัง
ดอนดอนถอยดอน ถอยไปผลดอนถอยไปผล มันซ้อนหมดแล้วอ่ะ
ระวัง
ที่อะไรเลย ดีเจมโนเปล่าวะ
Hellborn Barracks has been destroyed.
อืม
ตื่นให้อภัย
บอกว่าห้องไหนห้องไหนเห็นมี หมาตัวไหนบอกนะ
มีมี
จะหาก่อนแป๊บนึงนะ จัดการหน่อย ไม่เห็นสักคนหนึ่งดีเจแม่ง
stream เปล่าอยู่ใน stream
นี่อะไรการีน่าท้องเนี่ยนี่มันบอกเป็นดีเจแล้วท้องอยากรู้ว่าห้องไหน
มาพรเป็นเกาจินไงเอามา
ที่ห้องไหนวะดีเจเจโดกูไปดูมาแม่งไม่เห็นมีเหี้ยแมทเราเลยวะ
งานมโนก็มาว่ะ
ที่ห้องไหนวะ
บางทีอ่ะเจอผู้หญิงปากหมาอย่างเงี้ยต้องหัดด่ามั่งเว้ย
ตามนั้นแหละเจ๊
ลูกพ่อ
เจ๊ฮาอะไร
ซื้อเลยซื้อเลยเพื่อน
ร้อยห้าสิบ
บอกสังกัดสังกัดที่ไหนไม่บอกไม่เหี้ยสังกัดแม่งกูยังไม่รู้จักเลยอ่ะกด วี ไอ พี ต้องต้องให้มันเยอะแยะเยอะแยะ
แม่งเสียดายเมื่อกี้กดอัดช้าไปหน่อย เสียดายเสีย
มันต้องเจอไอ้นนท์เดี๋ยวไอ้นนท์จัดการให้ไอ้นนท์นี่ซิปไปด่านี่ยันลูกบวชเลยนะผมบอก
พวกซิปมาด่านี่แม่งโหยประสาทเสียเลยนะ
เฮ้ยเชโดเชโดไม่ไม่ไม่เพื่อนกูไม่เห็นเลยนะว่ามันจะเป็นดีเจห้องไหนไปตามดูมาเมื่อกี้เมื่อกี้
เดี๋ยว
You know me Killing Machine เชโดเชโดเชโดมีข้อเสนอว่าเพื่อนว่าเพื่อน
ว่า
เฮ้ยเกมนี้เราคอนดีกว่าไปแล้วเราไปเล่นใหม่กันสี่คนแม่งมันอยากแพ้ดีนะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
กลัวอะไรล่ะ
สู้ได้เดี๋ยวก็เลทแล้วเนี่ย
นี่กะปล่อยเมาส์ไม่เล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังไม่เฮ้ยดอนว่าไงแคปว่ะแคปว่ะ
จัดไปจัดไปตามนั้นแหละ
ใครๆก็ พิมพ์ได้ปะวะมึงจะเอากี่สีสัตว์เจ็ดสีเจ็ดลุงเลยไหม
Hey, one of your structures is under attack.
ไม้ฝั่งฝั่งนึงโดนเย็ดเช่
เออชื่อห้องอ่ะชื่อขอไอดีห้องหน่อยเป็นดีเจท้องท้องอ่ะห้องไอดี
Hey, one of your structures is under attack.
ลูกพ่อได้เวลาออกอาละวาด
ดันป้อมแป๊บนะ จิมมี่วอลซอน
You hardly look like a threat. Still, you must die regardless.
ผมต้องกดประสานมัน
ไปไม่ทันเนี่ย
A Hellborn barracks has been destroyed. Hey, one of your structures is under attack. A Hellborn barracks has been destroyed. It's cute you're still trying. Hellborn barracks has been destroyed. Hey, one of your structures is under attack.
But did you forget the safe word?
Hellborn barracks has been destroyed. Hellborn barracks has been destroyed. Hey, one of your structures is under attack.
Silent killer. Your shadow stalks you.
The Legion have destroyed a Hellborn tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไงไม่หาเรื่องกูแล้วเหรอดีเจ มึงไปหาเรื่องคนอื่นแทนแล้วนะ ไอ้วะ
ลูกพ่อได้เวลาออกอาละวาด
Pathetic. Legion wins.
ตลกหาย
คือถ้ามันเป็นดีเจจริงๆอะคือมันต้องมีแบบคนเข้ามาแบบ พิมพ์ซิปเราด่าเราแล้วปะวะ
เออ
ใช่ป่ะมันเหมือนมันต้องมีแฟนคลับถูกป่ะเออเป็นดีจงดีเจนี่แม่งแบบเงียบกิ๊บไม่มีเหี้ยอะไรเลย
คือไปห้องไหนวะคืออยากรู้อ่ะ
อามาดอนมันชื่ออะไรวะพี่อามาดอนมันชื่ออะไรนะเดี๋ยว
ดีเจมิ้นท์เนี่ยห้องไหน จิมมี่คาคูเลเตอร์ ตัวแม่งมาเล่นผม
มันไปยังวะ
ละคึกละชวนชวน เจไปไหนแล้ววะดีเจ เดี๋ยวตามแป๊บอยู่ห้องนั้น อยากรู้จริงๆห้องไหนเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีคน มันไม่มีที่ชื่อมิ้นท์น่ะดีเจห้องไหนวะนี่อ่ะ
มันต้องเป็นผู้หญิง
ใช่แต่มันห้องไหนนี่แหละ
ซี เอ็ม พันแปดนี่ไม่ใช่แหละนี่ผู้ชายมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นไม่ไม่เห็นมีผู้หญิงเลย
เออ รู้จัก ไอไอห้อง stream เนี่ยนักแข่งทั้งนั้นเลยไอเนี่ยนักแข่งหมดเลย
เออ
ไปเลยอ่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยวไล่ดูไล่ไม่เห็นมีใครเลยเนี่ย
มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวดูแต่อัดไม่ทันตอนมันด่า มันย้อนเข้ามาดูได้ป่าวะพี่ เอาไปอีกแล้ว นี่นะ ไอ ดี นี้เขาบอกว่าเขาเป็นดีเจ TalkTalk แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ สั่งแบนให้หมดทุกคนเลยที่แบบไปปากดีเขา
ตามดู ตามดูหมดเลยตามดูหมดเลยไม่เห็นมีใครเลย
เออ คือแล้วมัน เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นมีใครไม่เห็นมีใคร ตีมเลย
คือตอนแรกอะที่มันพิมพ์ว่า
ดี
เล่นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่มึงจะพันห้าอะไรประมาณเนี้ยก็ตอนแรกก็คิดว่าด่าคนอื่นแต่เพิ่งก็จำได้ว่าเฮ้ยกูดูแล้วมันไม่มีใครไม่มีใครต่ำกว่าพันห้านี่หว่าพอมาดูชื่อมันอีห่าพันสี่
เออ
เป็นดีเจพันสี่จริงเหรอวะ พันสี่ทั้งทั้งสองอย่างเลยนะ ทั้งเอ็นเอ็ม
พันสี่นี่ราคา
ทั้งจี เอ็ม เลย
พันสี่นี่ละพันสี่นี่ราคาตัวเปล่าพันสี่
เฮ้ย แพงไปนะถ้าคำพูดคำจาแบบเนี้ย ให้ฟรียังโกรธเลย